ข้อสิบสอง ปัจจุบันพ่อมีอายุเป็นห้าเท่าของอายุฉัน แม่อายุน้อยกว่าพ่อเจ็ดปี ฉันและพี่สาวอายุต่างกันสามปี ถ้ารวมอายุของพ่อแม่ฉันและพี่สาวได้หนึ่งร้อยสี่ปี พี่สาวของฉันอายุกี่ปี ข้อหนึ่ง เก้าปี ข้อสอง สิบปี ข้อสาม สิบสองปี ข้อสี่ สิบสี่ปี โจทย์ข้อนี้น้องขีดเส้นใต้นิดนึงนะ พี่กลัวระวังสับสนคือ เขาสาเขาถามว่าพี่สาวของเขาอ่ะอายุกี่ปีถูกไหม เขาไม่ได้ถามว่าตัวเขาอายุกี่ปีนะ นี่คือสิ่งที่น้องต้องจำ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 ห้ามพลาดเด็ดขาด พลาดนี่น้องผิดเลยนะ อืม ทีนี้มาดู เขาบอกว่าสมมุติสมมุติในโจทย์ข้อนี้มันมีพ่อ แม่ ตัวฉันแล้วก็ตัวพี่สาวถูกไหม โดยที่โจทย์บอกว่า อายุของทุกคนรวมกันได้ หนึ่งร้อยสี่ปี ทีนี้สมมุติว่าพี่อยากสมมุติให้ตัวเลขมันง่ายที่สุด พี่ก็จะบอกว่าพี่ให้อายุของตัวเองเนี่ยหรืออายุของฉันในโจทย์เนี่ยเป็น x ปีละกัน x ปี แล้วเขาบอกอะไรอีก เขาบอกว่าพ่อเนี่ยมีอายุเป็นห้าเท่าของอายุฉัน เพราะฉะนั้นพ่อต้องมีอายุเท่ากับ ห้าเอ็กซ์ ถูกไหม เพราะเท่าแปลว่าคูณ ส่วนแม่มีอายุน้อยกว่าพ่อเจ็ดปี น้อยกว่าก็ต้องเอาไปลบถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าพ่ออายุ ห้าเอ็กซ์ แม่ก็ต้องอายุ ห้าเอ็กซ์ ลบ เจ็ด ส่วนตัวฉันกับพี่สาวอายุต่างกันสามปี ถามง่ายๆเลยว่าพี่ก็ต้องอายุมากกว่าตัวเราถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอายุ x พี่ก็ต้องอายุ x บวกสาม นี่คืออายุของครอบครัวนี้นั่นเอง แต่สุดท้ายโจทย์ดันมาบอกว่า ฉันพ่อแม่พี่สาวเนี่ยรวมกันได้หนึ่งร้อยสี่ปี อายุทั้งหมด เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้ทั้งสิ้นสี่ข้อ สี่ตัวเลือกเนี่ยรวมกัน น้องก็ต้องรู้ว่า อ๋อ เราจะตั้งประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า อายุของพ่อแม่ฉันพี่สาว ห้าเอ็กซ์ บวกด้วย ห้าเอ็กซ์ ลบเจ็ด บวกด้วย x แล้วก็บวกด้วย x บวกสามเนี่ย จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่ปี เพราะฉะนั้น ห้าเอ็กซ์ บวก ห้าเอ็กซ์ บวก x บวก x กลายเป็น สิบสองเอ็กซ์ ลบเจ็ด บวกสาม กลายเป็นเท่าไหร่นะ เหลือลบสี่ เท่ากับ หนึ่ หนึ่งร้อยสี่ ก็จะได้ว่า สิบสอง x อันนี้ลบอยู่ก็ย้ายไปบวกกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดถูกไหม แล้วไงต่อนะ สิบสอง x เท่ากับหนึ่งร้อยแปด อยากรู้ค่า x ก็ต้องสิบสองไปหารถูกไหม เพราะจากเดิมสิบสองคูณอยู่เอาสิบสองหาร สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสองอะไรได้หนึ่งร้อยแปด สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด ก็จะได้ว่า อ๋อ สรุปแล้ว x มีค่าเท่ากับ เก้า มีใครตอบเก้าเลยเปล่า ห้ามตอบเก้าโดนหลุมหลอกหลุมใหญ่มากเลยนะ เพราะว่าอะไร เขาถามอายุของใคร เอ่ยเขาถามอายุของพี่สาวถูกปะที่เราขีดเส้นใต้ไว้ตะกี้ แสดงว่าพี่สาวจริงๆแล้วต้องอายุ เก้าบวกสาม เป็น สิบสอง ปีถูกไหม นี่คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้เลย กาไว้ก่อนนิดนึง มาแอบดูซิว่าพ่ออายุเท่าไหร่เอ่ย เก้า ห้า สี่สิบห้า ถูกไหม เพราะว่าพ่อมีอายุเป็นห้าเท่าของอายุของฉัน ส่วนแม่อายุ สี่สิบห้าลบเจ็ด เพราะว่าน้อยกว่าพ่อไปเจ็ดปี สี่สิบห้าลบเจ็ด เหลือเท่าไหร่นะ เหลือ สามสิบแปด ปีถูกปะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เขาน้องได้คำตอบแล้วว่าพี่สาวอายุ สิบสอง ปี โจทย์ข้อนี้ไม่ยากเพียงแต่ว่าน้องจะต้องกำหนดตัวแปรของอายุของฉันออกมาก่อน แล้วก็ตั้งสมการให้ได้ว่าอายุของทุกคนรวมกันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ ปี พอน้องได้อย่างนี้ปุ๊บน้องก็จะแก้สมการได้ x ซึ่ง x ไม่ใช่คำตอบของข้อนี้ เพราะคำตอบของข้อนี้คือ x บวกสาม ซึ่งคืออายุของพี่สาวนั่นเองนะ ถามว่าทำไมพี่ถึงไม่เอา ตั้งให้พี่สาวเป็น x เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะคิดยากถูกป่ะ เพราะส่วนใหญ่เวลาเทียบกัน เขาเทียบกับอายุของฉันหมดเลย แต่สิ่งที่เขาถามคืออายุของพี่สาวเอามาบวกทีหลังจะง่ายกว่าในการที่น้องตั้งตัวแปรให้พี่สาวเป็น x ฉันข้อนี้ตอบข้อ สามสิบสอง ปีค่ะ